สืบเนื่องจากในคลิปก่อนครับที่เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับผู้เล่นที่เตี้ยที่สุดในประวัติศาสตร์ไปแล้ว จุดหนึ่งที่ผมได้บอกเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยคือครั้งหนึ่งครับทีมวอชิงตันบูลเลตส์เนี่ยเคยมีผู้เล่นที่ทั้งเตี้ยและสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมทีมกัน นั่นก็คือมักซี่โบ็กส์และก็ Manute Bol นั่นเองครับ แล้วณจุดนี้เองครับมันทำให้มีผู้ที่สนใจในตัวของ Manute Bol เป็นอย่างมาก แล้ววันนี้แหละครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของผู้เล่นที่ได้รับการขนานนามว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA คนนี้กัน แล้วต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่ถูกจดจำในฐานะผู้เล่นที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ทว่าหัวใจของเขาเนี่ยครับมันทั้งยิ่งใหญ่และน่าจดจำจริง ๆ ที่ที่ Manute Bol เขาเกิดและเติบโตมาเนี่ยครับมันเป็นที่ที่ต่างจากประเทศแห่งเสรีอย่างสหรัฐอเมริการาวฟ้ากับเหวเลย เขาเกิดขึ้นมาในเผ่าเผ่าหนึ่งของประเทศซูดานครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็อยู่ในครอบครัวที่สูงผิดปกติกันทั้งบ้านอีกครับแม่เขาเนี่ยสูง6ฟุต10 นิ้วหรือว่า208เซนติเมตรพ่อของเขาเนี่ยสูง6ฟุต8นิ้วหรือว่า203เซนติเมตรส่วนน้องสาวของเขานะครับสูงเท่าพ่อของเขาเป๊ะๆเลยครับผมแล้วแค่นี้เนี่ยมันยังไม่พอนะครับสำหรับเราเนี่ยส่วนสูงอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นยักษ์แล้วถูกไหมครับแต่เหนือยักษ์ก็ยังมียักษ์อีกครับผมเนื่องจากปู่ทวดของ Manute Bol เนี่ยเขาสูงถึง240เซนติเมตรเลยทีเดียวพระเจ้าครับจินตนาการไม่ออกเลยจริงๆว่าถ้ามายืนเทียบกับเราเนี่ยจะเป็นยังไงแรกๆเนี่ย Manute Bol เขาไม่ได้เริ่มเล่นกีฬาบาสเกตบอลเป็นกีฬาแรกนะครับแต่ว่ามันคือฟุตบอลต่างหากเลยครับแต่เมื่อส่วนสูงของเขาเนี่ยมันเพิ่มแบบผิดมนุษย์มนามาเรื่อยๆครับมันทำให้เขาเนี่ยต้องมองหากีฬาอื่นที่ไม่ใช่ฟุตบอลแล้วครับและนั่นแหละครับคือจุดที่เขาได้หันมาเจอกับกีฬาบาสเกตบอลเข้าแต่ว่าในซูดานเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเดินไปที่ไหนก็เจอสนามบาสเหมือนในอเมริกานะครับหากแต่ว่าการที่มานูตเขาจะเล่นบาสได้แต่ละครั้งเนี่ยเขาต้องเดินเท้าเป็นวันเลยครับกว่าจะเจอสนามบาสที่ใกล้ตัวมากที่สุดแล้วช่วงเวลาไล่เลี่ยกันนั้นเองครับมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เขาเนี่ยต้องไปรับใช้ชาติในกองทัพของประเทศอย่างพอดิบพอดี แล้วสำหรับประเทศซูดานเนี่ยเวลาที่มีการแข่งขันบาสเกตบอลนานาชาติเขาก็จะส่งทีมจากกองทัพเนี่ยไปร่วมแข่งขันนี่แหละครับนี่เลยครับมันจึงเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของ Manute Bol ไปโดยปริยายเลย การที่คุณเป็นยักษ์ส่วนสูงราวกับเสาไฟกินรีแบบนี้เนี่ยแล้วยังได้อยู่ชิดกับเส้นทางที่จะพาคุณไปสู่การเล่นบาสเกตบอลอาชีพแบบนี้มันก็คือโอกาสที่คุณจะสามารถเดินทางบนเส้นทางนี้อย่างจริงจังแล้วครับนั่นเลยครับมานูตเขาได้เดินทางไปทั่วทวีปแอฟริกาเลยครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่ามานูตเนี่ยเขาเป็นชายที่มาพร้อมกับโชคจริงๆเนื่องจากในเวลานั้นโค้ชบาสเกตบอลจากอเมริกาคนหนึ่งเนี่ยเพิ่งจะถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในนิวเจอร์ซีย์ครับเขาชื่อว่าดอนฟรีลี่บังเอิญว่าฟรีลี่เนี่ยเขาได้มาที่แถบแอฟริกาพอดีแล้วเมื่อเขาได้มาถึงที่ซูดานนะครับทันทีที่เขาได้เห็นทีมบาสของประเทศนี้เขาต้องตะลึงเมื่อได้เห็น Manute Bol ครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยฟรีลี่ก็ไม่ลังเลที่จะชวนให้ Manute Bol เนี่ยย้ายถิ่นฐานไปเล่นบาสที่ประเทศแห่งเสรีภาพโดยทันทีครับ แต่ทว่ามันก็ใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรคใด ๆ เลยครับ ด้วยความที่ว่ามานุษเนี่ยเขาเป็นชาวเผ่าด้วย เรื่องของภาษาการสื่อสารอะไรต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นตอชิ้นใหญ่เลยครับ มานุษเนี่ยไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้แม้แต่นิดเดียวครับ อีกทั้งเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าส่วนสูงของตัวเองในตอนนั้นเนี่ยมันคือเท่าไหร่ ในภายหลังเนี่ยเขาได้บอกเอาไว้ว่ากว่าที่เขาจะรู้ส่วนสูงของตัวเอง มันคือตอนที่เขาอายุได้ 18 หรือ 19 ปีแล้ว แล้วที่มันหนักสุดๆเลยนะครับ คือเขาไม่รู้แม้กระทั่งอายุของตัวเองด้วยซ้ำไป มันจึงเป็นที่มาที่ทำให้หลายๆ คนเนี่ยสงสัยว่าตอนที่เขาเข้ามาเล่นใน NBA เขาน่าจะอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ สุดท้ายมานุสเขาก็ได้ขึ้นเครื่องบินมาลงที่เมืองคลีฟแลนด์ในปี 1982 ในที่สุด แต่แล้วเขาก็เจอปัญหาแปลกๆตามมาครับผม อย่างเช่นว่าในพาสปอร์ตของเขาเนี่ยมันระบุไว้ว่าชายคนนี้มีส่วนสูง 5 ฟุต 2 นิ้ว หรือว่า 157 เซนติเมตร What?
What? What the
แล้วภายหลังเนี่ยเรื่องดังกล่าวก็ถูกเปิดเผยความจริงออกมาครับ ว่าที่วัดส่วนสูงของมานุได้เท่านั้นเนี่ยที่หายไป 2 ฟุตครึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าการวัดส่วนสูงของพี่แกในขณะนั้นเนี่ยพี่แกกำลังนั่งอยู่ครับ อีกทั้งเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนวัดส่วนสูงของมานุในตอนนั้นเป็นชาวซูดานอีกต่างหาก What the fuck ไหมล่ะครับ แล้วพอเรื่องอะไรมันผ่านไปปุ๊บเนี่ยมันก็ยังไม่จบครับ มานุต้องเข้าไปเล่นในระดับ college ก่อนครับ เนื่องจากว่าในปีนั้นเนี่ยมันเลยเวลาช่วงที่ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยจะสามารถเข้าไปเล่นใน NBA ได้แล้ว แต่ก็ยังถือว่าดีครับ เพราะว่ามันคือโอกาสที่ทำให้เขาเนี่ยได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษรวมไปถึงเก็บเลเวลบาสเกตบอลด้วยนี่เลยครับ ทีมบาสระดับ college ของมานุในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีผู้ชมเลยก็ว่าได้ครับ ผู้ชมในสนามแต่ละเกมเนี่ยจำนวนเหมือนกับช่วงโควิดระบาดอย่างนั้นเลยครับ แต่พอข่าวคราวเรื่องยักษ์ใหญ่ส่วนสูง 7 ฟุต 7 นิ้วได้แพร่สะพัดออกไปเนี่ยนะครับ ตั๋วเข้าชมเกมมันขายหมดรวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับผม แล้วในปี 1983 นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเข้ามาเล่นใน NBA แล้วเนื่องจากในตอนนั้นทีม LA Clippers เนี่ยได้ทำการ draft ตัวเขาเข้าร่วมทีมไปแล้ว แต่ปัญหาที่ทำให้เขาไม่สามารถเข้ามาเล่นในลีกได้ตั้งแต่ตอนนั้นครับ มันก็เป็นเพราะว่าเรื่องของภาษาและการสื่อสารที่ตอนนั้นเนี่ยจะคุยกับโค้ชแกยังทำแทบไม่ได้เลยครับ แล้วก็เรื่องพาสปอร์ตที่มัน what the fuck สุดๆ นั่นแหละครับ มันก็ทำให้สิทธิ์ draft ในตอนนั้นเนี่ยเป็นโมฆะไปเลย มันก็ทำให้มานุสเนี่ยต้องกลับไปเล่นในลีก college ต่อครับ และผลงานที่เขาทำได้เนี่ยหลุดโลกเลยครับ 22.5 แต้มต่อเกม 13.5 rebound ต่อเกม 7.1 บล็อกต่อเกม พระเจ้าครับ เขาก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่ทำให้ตั๋วเนี่ยขายหมดเกลี้ยงทุกครั้งที่เขาลงสนามเช่นเคยครับ แล้วในปี 1985 มานุสเนี่ยมีทางเลือกว่าจะเก็บประสบการณ์ในระดับ college ต่อ หรือว่าจะเข้า draft สู่ NBA อีกครั้ง ตอนนั้นเนี่ยบรรดาสตาฟโค้ชรวมไปถึงแมวมองเนี่ยต่างให้ความเห็นว่ามานุสควรที่จะเก็บประสบการณ์ต่ออีก 2 ปีก่อนจะเข้า draft ครับ หากแต่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มานุษเขาต้องการแต่อย่างใดครับ ประเทศซูดานในตอนนั้นเนี่ยกำลังเผชิญกับสถานการณ์บ้านเมืองที่ระส่ำระสายแบบสุดๆ เกิดจลาจลก่อความไม่สงบอยู่ทุกที่ครับ สิ่งที่มนุษย์คิดในตอนนั้นเนี่ยมันคือเขาต้องหาทางพาครอบครัวออกมาจากซูดานให้ได้ครับ แล้วแน่นอนว่าการที่จะทำอย่างนั้นได้มันต้องใช้เงิน แล้วหนทางที่เขาจะหาเงินมากขนาดนั้นได้เนี่ยแน่นอนครับ มันคือการที่เขาจะต้องเป็นผู้เล่นของ NBA นั่นเองครับ นั่นเลยครับ มันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจเข้า draft ในที่สุด เขาถูก draft ไปอันดับที่ 31 โดยทีมวอชิงตันบูลเลตส์นี่แหละครับ แล้วในฤดูกาลแรกของเขากับทีมเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักเลยนั่นแหละครับ ลงสนามใน 80 เกม เป็นตัวจริงไปแล้ว 60 เกม อีกทั้งเขายังสามารถสร้างชื่อให้กับตัวเองด้วยการทำค่าเฉลี่ยใน rookie season เนี่ย 5 บล็อกต่อเกมครับ ถึงแม้ว่าสถิติด้านอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยโดดเด่นอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่เรื่องการบล็อกเนี่ยต้องให้พี่แกจริงๆครับ คว้ารางวัลบล็อกแชมป์ได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกของตัวเองในลีกไม่ธรรมดาจริงๆครับ อย่างไรก็ตามครับ ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเนี่ยทางทีมบูลเลตต้องการให้มานูตเพิ่มน้ำหนักตัวเอง แต่หลังจาก 3 ปีของการพยายามเพิ่มน้ำหนักเนี่ยก็พบว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเป็นจอมบล็อกที่เก่งมากๆก็จริง แต่ในด้านอื่นๆ เขาแทบจะไม่สามารถช่วยทีมได้เลยครับ มันทำให้บูลเลตในตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจเทรดตัวมานูตไปให้กับทีม Golden State Warriors ครับ และ Warriors ในตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ทีมไก่กาแต่อย่างใดนะครับ มีผู้เล่นระดับ Hall of Fame เนี่ย3คนอยู่ในทีมนั้น เขาก็ค่อนข้าง happy นะครับที่ Golden State Warriors เนี่ยมานูตเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเลยครับที่อเมริกาเนี่ยใช้ชีวิตแบบอเมริกันชน แข่งเสร็จก็ต่อด้วยปาร์ตี้ all day long ใช้ชีวิตอย่างสุดเหวี่ยงในทุกวันที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา แต่แล้วเราลืมได้เลยครับว่าเราเป็นใครมาจากไหน วันหนึ่งที่มานุษกำลังหลับอยู่เนี่ยเขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ทันทีที่เขารับสายนั้น เสียงที่ปลายสายมันคือภาษาที่เขาไม่ได้ยินมานานหลายปีแล้วครับ เสียงนั้นเนี่ยได้บอกกับมานุษว่า ตอนนี้ที่บ้านเกิดของเขากำลังมีผู้คนมากมายล้มตาย ทั้งเด็กผู้ใหญ่ปัญหาด้านความรุนแรงรวมไปถึงปัญหาด้านความอดอยากเนี่ยมันฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วนแล้ว หลังจากนั้นเองครับ มานุษเนี่ยได้บอกกับตัวเองว่า เขาหาความสุขให้กับตัวเองมามากเกินพอแล้ว สิ่งต่อไปที่เขาจะทำเนี่ยมันคือทำให้ประเทศบ้านเกิดของเขากลายเป็นที่ที่ดีขึ้น รัฐบาลของซูดานในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ซูดานเนี่ยนับวันก็ยิ่งเน่าเฟะขึ้นทุกที หลังจากที่มานูตได้ retire ไปจาก NBA เนี่ยเขามีเงินเก็บทั้งสิ้นประมาณ 4 ล้านเหรียญครับ เขาได้ทำการแบ่งเงินจำนวน 3.5 ล้านเนี่ยหวังที่จะทำให้ประเทศของเขารอดพ้นจากเงื้อมือของเผด็จการครับ ในปี 1997 เขาได้ตัดสินใจกลับไปยังประเทศบ้านเกิดของตัวเอง ร่วมมือกับเพื่อนของเขาที่เป็นผู้นำกองกำลังปฏิวัติ และเงินจำนวน 3.5 ล้านนั้นเองเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะใช้มันในการสร้างกองกำลังติดอาวุธ หวังที่จะโค่นล้มรัฐเผด็จการบ้าอำนาจครับ แล้วเมื่อเผด็จการได้รู้ถึงเรื่องของกองกำลังมนุษย์เข้าเนี่ยเขาตกเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของรัฐบาลโดยทันทีครับ เขาต้องใช้ชีวิตโดยมีบอดี้การ์ดเนี่ยตามไปทุกที่ อีกทั้งเขายังถูกรัฐบาลยึดวีซ่าทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถออกนอกประเทศได้ครับ แต่กระนั้นแล้วก็ยังดีที่รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถที่จะเด็ดหัวของมานุษย์ได้ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงค่อนโลก อีกทั้งยังเป็นผู้มีอิทธิพลอีกต่างหากครับ แล้วในภายหลังครับทางรัฐบาลของสหรัฐเนี่ยได้ยื่นมือให้ความช่วยเหลือ มันทำให้เขาสามารถออกจากประเทศได้ในปี 2002 แต่เรื่องราวมันก็หดหู่ลงไปได้อีก เมื่อเขาก้าวขาเข้าสู่ประเทศอเมริกาครับ ทุกอย่างที่มันน่าจะดีขึ้น กลับไม่เป็นอย่างนั้นแม้แต่นิดเดียว เขาไม่มีเงินติดตัวเลยครับ เนื่องจากเงินก้อนใหญ่ที่เขามีเนี่ยเขาก็เอาไปลงกับกองกำลังติดอาวุธแล้ว ที่อเมริกาเขาแทบจะเป็นคนไร้บ้านด้วยซ้ำเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อหาเงินประทังชีวิตครับ ทุกอย่างจริง ๆ แล้วในปี 2004 ครับ ขณะที่เขากำลังอยู่บนรถแท็กซี่ ก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น คนขับเสียชีวิตส่วนมานูตได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องเข้า ICU เลยทีเดียว เขาไม่สามารถเดินได้อย่างปกติอีกต่อไปครับ และเงินก้อนสุดท้ายของเขาก็หมดไปกับการรักษาตัวในครั้งนั้น แต่ท่ามกลางเรื่องที่เลวร้ายที่สุด อย่างน้อยมันก็ยังเกิดเรื่องดีๆขึ้นครับ หลังจากเป็นเวลานับ 10 ปีที่เกิดการนองเลือดในซูดาน ท่ามกลางผู้คนที่เสียชีวิตมากกว่า 2.5 ล้านคน ท้ายที่สุดแล้วการปฏิวัติก็จบลงด้วยดีครับ หลังจากนั้นประเทศซูดานได้แบ่งแยกออกเป็น2ฝั่ง ซูดานและซูดานใต้ และซูดานใต้ได้จัดตั้งรัฐบาลขึ้นมา และเป็นประเทศล่าสุดที่ได้ถือกำเนิดขึ้นครับ มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆครับ เขาไม่ลังเลที่จะเลือกประเทศบ้านเกิดของเขาเหนือสิ่งอื่นใด เขายอมที่จะทอดทิ้งเส้นทางของเขาใน NBA ต่อสู้จนกระทั่งท้ายที่สุดเนี่ย เขาเกือบจะต้องสูญเสียชีวิตตัวเองด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาทำมาเกือบครึ่งชีวิต มันประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่เกินคำบรรยายจริงๆครับ ชีวิตบทสุดท้ายของมานุษย์โบเนี่ยร่างกายของเขาย่ำแย่ลงเรื่อยๆ เขาไม่สามารถเดินได้ด้วยซ้ำไป เขาตัดสินใจที่จะกลับมาที่อเมริกาเป็นครั้งสุดท้าย และในวันที่ 19 มิถุนายน 2010 มานุษย์โบก็จากโลกนี้ไปด้วยอาการไตวาย ทั้งชีวิตของมานุษย์โบจวบจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยเขาถูกจดจำในฐานะผู้เล่นที่สูงที่สุดตลอดกาลของ NBA เป็นหนึ่งในจอมบล็อกที่ดีที่สุดของประวัติศาสตร์ NBA และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นครับเขาถูกจดจำในฐานะตำนานที่ต่อสู้จนตัวเองแทบจะต้องเสียชีวิตไป บางคนที่มีทรัพย์สินระดับนั้น ก็เลือกที่จะเมินเฉยต่อเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้น เลือกที่จะเมินเฉยแม้ว่าจะมีผู้คนล้มตายอยู่ทุกวัน แต่นั่นมันไม่ใช่สำหรับมานูตโบครับ แล้วสุดท้ายทางที่เขาได้เลือกเดินมันยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ถึงแม้ว่าในทุกวันนี้เนี่ยสถานการณ์ของประเทศซูดานใต้จะยังคงตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ปมความขัดแย้งและความอดอยากยังคงมีอยู่เรื่อยๆ เราก็ได้แต่เอาใจภาวนาช่วยครับ หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปโดยสมบูรณ์ รวมถึงในประเทศแถวนี้ด้วยครับ ก็นี่เลยครับ เชื่อว่าก่อนหน้านี้หลายๆ คนคงจะรู้จักกับมานูตโบกันมาบ้างแล้วแหละ แต่น้อยคนเหลือเกินครับ ที่จะรู้ว่าในอดีตเขาเคยทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากไว้แค่ไหน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวของมานุษโบ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe รวมไปถึงกดติดตามเพจใน Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม